จริงๆประชาธิปไตยในโรงเรียนเนี่ยนะครับผม มองมองใหญ่ไปมากอะมองว่า โรงเรียนเนี่ยควรจะให้ให้ความสำคัญกับเรื่อง กติกาของโรงเรียนโดยให้สภานักเรียนเนี่ยได้มีส่วนในการคิดได้มีส่วนในการออกแบบกติกาเหมือนจำลองกติกาของประเทศเนี่ยเช่นกติกาของประเทศเราออกแบบมาในเรื่องของกฎหมายใช่ไหมเราก็มีสิทธิ์เลือก ผู้แทนราษฎรที่ออกนโยบายนั้นๆเนี่ย แล้วพอเราเลือกตัวแทนผู้แทนราษฎรไปแล้วเนี่ย คนพวกนี้ก็จะไปคิดนโยบายประเทศแล้วก็ออกมาเป็นกฎหมายให้เราสภานักเรียนก็เหมือนกันผมผมมองภาพใหญ่ไปจนถึงขั้นว่าอยากจะให้โรงเรียนเนี่ยปล่อยให้อิสระอย่างเช่นบางเรื่องโรงเรียนตัดสินตัดสินใจไม่ได้เช่นว่าควรจะไว้ทรงผมยังไง ควรจะ ใส่ชุดนักเรียนมาโรงเรียนไหมวันไหนควรใส่ชุดอะไรอะไรเงี้ย เรื่องพวกนี้จริงๆเด็กเขาถกเถียงกับโรงเรียนประจำถูกไหมครับรวมถึงว่าโรงเรียนกับกระทรวงก็มีมีปัญหากันจนจนตอนนี้กระทรวงเองก็ปล่อยอิสระให้ให้โรงเรียนเนี่ยสามารถจัดการได้ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียนผมมองภาพไกลไปจนถึงว่าโรงเรียนควรจะให้ให้สภาเนี่ยสามารถคิดนโยบายเช่น ถ้าเลือกทีมเรานะเป็นสภานักเรียน เราจะ ให้ระเบียบโรงเรียนเนี่ยไว้ทรงผมอย่างนี้ ใส่ชุดอะไรมาโรงเรียนได้บ้างอะไรเงี้ยในในมุมของเขา แล้วถ้าเด็กนักเรียนโอเคตราบใดที่มันไม่ขัดกับกฎกระทรวงตราบใดที่มันไม่ขัดกับภาพใหญ่ของประเทศเนี่ยเขาก็สามารถทำได้เช่นปีนี้เลือกทีมนี้ได้ทรงผมอย่างนี้ปีต่อไปไม่โอเคแล้วกับทีมนี้ก็เลือกทรงผมใหม่อย่างเงี้ยให้ให้เขากำหนดกติกาได้เองผมมองว่าเราควร กระตุ้นเด็กให้มันใกล้ชิด กับ
เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับในช่วง
กติกาของโรงเรียนขนาดนั้นเลยเอ่อเขาก็เป็นเหมือน
เบรกสามเบรกเช้านี้นะครับ
กระบอกเสียงอ่ะ ให้ให้ผู้ใหญ่
เมื่อเช้าได้ไปกลุ่มไหนนะครับที่ได้ไป
ซึ่งเป็นคนกำหนดกติกาสังคมอีกทีนึงอ่ะ
กลุ่มสี่กับกลุ่ม
ได้ยินได้ฟังว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยต้องการอะไร
หนึ่งที่ได้ไปกลุ่มละหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับ
พูดแทนเด็กทั้งหมดพูดแทนว่าเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กันเขาสามารถรับรู้รับฟังเสียงของเพื่อนๆแล้วก็เอามาบอกผู้ใหญ่ซึ่งทำงานอยู่ได้แล้วก็ผู้ใหญ่ถ้า ถ้าเขาอยากจะทำเพื่อเด็กก็สามารถฟังจากสภานักเรียนเนี่ยแล้วก็แล้วก็ออกนโยบายเพื่อเด็กมาในในทิศทางนั้นอะไรเงี้ยครับผมโฟกัสที่สองอย่างคือเด็กเนี่ยต้องมี skill ทั้งในเรื่องของการเรียนและในเรื่องของกิจกรรม skill ในเรื่องของการเรียนก็เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ที่มีคุณค่าแล้วก็มีมีงานที่จะทำเชื่อว่างานส่วนใหญ่เนี่ยต้องการใช้วุฒิการศึกษาต้องการใช้เรื่องของการเรียนแต่ว่าพอเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยจะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีหรือไม่จะทำงานเข้ากับสังคมได้ดีไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า เด็กคนนั้นเนี่ยผ่านกิจกรรมมามากน้อยขนาดไหนถ้าเป็นเด็กที่ผ่านกิจกรรมเยอะเวลาไปทำงานในในสังคมจริงๆในที่ทำงานจริงๆเนี่ยเชื่อว่าเขาทำงานให้กับสังคมได้มากกว่าเด็กที่เรียนอย่างเดียวแน่นอนอยู่แล้วเข้าไปทำงานเหมือนกันแต่ประสิทธิภาพประสิทธิผลของเด็กคนนั้นเนี่ยมากกว่าเพื่อนร่วมงานที่ไม่เคยทำกิจกรรม ด้วยเราก็เห็นเห็นกันอยู่ครับก็อยากจะให้น้องๆประธานสภานักเรียน น้องๆตัวแทนสภานักเรียนไทยนะครับมีความตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะทั้งในเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะครับเป้าหมายชีวิตของตัวเองแล้วก็เรื่องของกิจกรรมสภานักเรียนนะครับเป็นตัวแทนของเพื่อนๆนักเรียนทั่วประเทศในการบอกเล่าผู้ใหญ่ว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยต้องการอะไรและแสดงให้ผู้ผู้ใหญ่เห็นว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยก็มีความคิดความอ่านแล้วก็มีความ เป็นผู้ใหญ่ในตัวของเราทั้งๆที่วัยเราอาจจะยังเด็กอยู่ก็ได้นะครับ ครับ